สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรองศาสตราจารย์ดรสมวงศ์แปลงประสบโชคนะครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าก็อยากจะสอบถามอาจารย์เกี่ยวกับว่าอ่า การสอบแข่งขันกระบวนการคิดและแก้ปัญหานะครับ มันมีประวัติความเป็นมายังไงตั้งแต่แรก จนถึงครั้งปัจจุบันเนี่ยครับ
ค่ะ เอ่อเกี่ยวกับการสอบแข่งขันครั้งที่ทำมาปีที่ที่ปีที่สิบเอ็ด ที่เราเริ่มทำเนี่ยก็เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ เด็กๆเราเนี่ย ฝึกอยู่อย่างเดียวคิดเลขเร็ว เราก็มองเห็นว่าการคิดเลขเร็วนั้นเนี่ย ไม่ใช่ ทำให้เก่งคณิตศาสตร์ มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งเล็กน้อย เราก็เลยมาคิดกับ คณะคณะอาจารย์หลายท่านว่า เราต้องให้ความสำคัญเรื่องโจทย์ปัญหา แล้วก็เรื่องการแก้ปัญหา เราก็เลยจัดการแข่งขันขึ้นมา ครั้งแรกก็จัดในบรรดาหลานศิษย์บรรดาลูกศิษย์ของลูกศิษย์ปริญญาโท มาสอบ แข่งขันกันเราจะจัดกิจกรรมให้เสมือนคล้ายๆกับ การทำกิจกรรมค่ายคณิตศาสตร์คือมีความสนุกสนาน มี แบบฝึกไปให้ฝึกก่อนที่จะมาแข่งขันกัน โจทย์ที่แข่งนั้นก็จะไม่เน้นในหนังสือเรียน จะเน้นการยุทธวิธีการแก้ปัญหาที่หลากหลาย ทีนี้เมื่อเราทำมาเรื่อยๆปรากฏว่าเราจะต้องเน้นไปที่ประถมด้วยนะแล้วก็ขยายการสอบไปเป็น ทุกระดับชั้น แต่คิดเป็นสองชั้น คู่กันปหนึ่งกับปสองปสามปสี่แล้วก็ปห้าปหก ทีนี้พอมาได้สักสามปีเราก็คิดว่าการแข่งแก้ปัญหาอย่างเดียวเนี่ย มันไม่พอ เพราะว่าในหลักสูตรของเราเนี่ยหรือว่าหลักสูตรสากลจะมีการเน้น ทักษะกระบวนการด้านอื่นๆด้วยอย่างเช่น ด้านการประยุกต์ใช้และเชื่อมโยง ความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งซึ่ง นอกจากนี้ยังมีการนำเสนอและสื่อสาร ทั้งทั้งสามอย่างนี้เราก็ควรจะเน้นควบคู่กัน เราก็จึงจัดให้มีการแข่งขัน ขึ้นมาอีกประเภทหนึ่ง ที่เรียกว่าชิงแชมป์ประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์ ซึ่งจัดมาเป็นปีที่แปด ก็ทีหลังจากการแก้ปัญหาสามปี
ตรงนี้เราก็ได้ทราบถึงประวัติ ของการจัดการแข่งขันกระบวนการคิดและแก้ปัญหานะครับ ก็อยากจะขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมาก
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเดชบุญประจักษ์นะครับ ก็จะมาสัมภาษณ์อาจารย์ครับอาจารย์สวัสดีครับ อ่าก็จะสัมภาษณ์อาจารย์ถึงในเรื่องของจุดมุ่งหมายในการจัดการสอบแข่งขันแก้ปัญหากระบวนการคิดนะครับ ในครั้งนี้ ว่าอาจารย์มีจุดมุ่งหมายอะไรครับ
ในการสอบแข่งขันชิงแชมป์แก้ปัญหาของเราเนี่ยเราตั้งเป้าหมายกว้างๆไว้สามประการนะครับประการที่หนึ่งก็เพื่อเปิดเวทีให้นักเรียนได้แสดงความสามารถในการคิดการแก้ปัญหาประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็เป็นการส่งเสริมแนวทางการพัฒนาความสามารถในการคิดแก้ปัญหา นะครับ และประเด็นที่สำคัญอีกอันหนึ่งที่เราแฝงไว้หรือฝากไว้หรือคาดหวังว่าอยากให้เกิดในอนาคตก็คือเป้าหมายเพื่อพัฒนาลูกศิษย์เรานะเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาความสามารถในการคิดแก้ปัญหาของนักเรียน ไม่มุ่งหวังให้นักเรียนหรือลูกศิษย์เราเนี่ย คิดแค่คิดคำนวณหรือคิดเลขเร็วเท่านั้น
อืมครับผมแล้วในส่วนของครูและผู้ปกครองเนี่ยจะมีส่วนช่วยให้เด็กนักเรียนมีการเตรียมตัวในการสอบอย่างไรบ้างครับ
เนื่องจากความสามารถในการคิดและแก้ปัญหาเนี่ยมันเป็นความสามารถในการคิดที่ค่อนข้างจะซับซ้อนโดยเฉพาะโจทย์ที่เราเอามาใช้สอบนักเรียนเนี่ยจะเป็นโจทย์ที่เพิ่มความซับซ้อนขึ้นกว่าปกตินะเพราะฉะนั้นเมื่อโจทย์ที่มันยากขึ้นซับซ้อนขึ้นแน่นอนนักเรียนจะได้ผ่านการฝึกที่มากพอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะส่งนักเรียนหรือสนับสนุนให้นักเรียนเข้ามาสอบแข่งขันในเวทีนี้นะคิดว่าครูควรจะต้องเตรียมการให้นักเรียนได้ฝึกพอสมควรฝึกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ฝึกทุกๆวัน คำว่าฝึกอย่างต่อเนื่องทุกๆวันไม่ได้แปลว่าฝึกแบบนานๆอาจจะฝึกแค่วันละข้อสองข้อสามข้อแต่ฝึกทุกวัน ฝึกข้อโจทย์แต่ละข้อนั้นเนี่ยควรจะชี้ให้เด็กเห็นว่าโจทย์ข้อนี้ใช้ความคิดอะไรใช้ความรู้อะไรมาใช้ในการหาคำตอบ นะครับนี่คือหน้าที่ของครู อาจจะฝึกนอกเวลาหรือในเวลาบ้างเล็กน้อยก็ได้ สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง หน้าที่ของพ่อแม่ผู้ปกครองเพื่อสนับสนุนให้นักเรียนได้ได้แสดงความสามารถตรงนี้หน้าที่หลักก็น่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนและก็ส่งเสริม นะให้ลูกได้มีโอกาสได้ฝึกได้คิดนะได้หาคำตอบในการแก้ปัญหาตรงนี้ครับนี้ผู้ปกครองบางทีเนี่ย นอกจากสนับสนุนแล้วบางครั้งอาจจะต้องเป็น เป็นเหมือนพี่เลี้ยงเป็นเหมือนเพื่อนที่พาลูกๆคิดนะเพราะถ้าให้ปล่อยให้เขาคิดอยู่ตามลำพังเขาอาจจะรู้สึกว่ามัน มันว้าเหวหรือมันคิด แบบไม่สนุกอะนะถ้ามีพ่อหรือผู้ปกครองร่วมด้วยก็จะทำให้การคิดนั้น นั้นมีบรรยากาศที่ดีขึ้นอีกทั้งยังเป็นการ ส่งเสริมเรื่องความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะครับ
ครับผมอ่าวันนี้ผมก็ขอขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
ครับ